สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆแบบใหม่กันเลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใช้ริบบิ้น3เส้นนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญทีหลังนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะคะ เป็นลายจุดเบอร์2นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว100เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3นะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน3นะนี่นะคะ แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน6กันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ฝั่งซ้ายมือนี่นะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน6นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2นะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะคะถ้าริบบิ้นบิดเราจับให้เข้าที่นะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้าม2เส้นนะคะ1 2จับริบบิ้นเส้นนี้พาดมา1 2จับริบบิ้นพาดมา1 2จับริบบิ้นพาดมา 1 2 จับริบบิ้นพาดมาในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นแล้วนะ จะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้เลยนะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน ขยับมาตรงปลายนะคะ เสียบริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง6เส้นเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ 1 2 แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ถัดจากเส้นของเขามานะคะ 1 2 นี่นะ ให้ออกตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้น ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ถัดจากเส้นของเขาเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงมาตรงๆเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้นะคะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ หน้าเส้นถัดจากเส้นของเขานี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยสวยงามแบบนี้แล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกอินทนิลแบบใหม่สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ